อยู่หน้าจอครับครับอันนี้แม่งปูโอ้ยตายฮะครับพี่น้อง
ค่ะเอามื้อนี้แมงภูหลายเว้ย
ครับแม่งปูหลายๆนะครับเด้อสงสัยเพิ่นดีใจครับเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิเพิ่น
ค่ะเห็นแม่ครูเนาะค่ะเอา
สงสัยเพิ่นจะดีใจเนาะครับเนาะครับผม
ข้าวสารอาหารแห้งมาถวาย
ครับตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรนะครับเด้อครับเจ้าแม่ตะเคียนครับนี่สองพระนางที่นี่ครับ
ปู่เนาะค่ะ
FC ท่านที่เพิ่นมีโชคมีหมานำขอนตะเคียนนี่ก็หลายเด้อแตงโม ครับผม ครับบรรยากาศอยู่กลางทงไฮทงหน้าเนาะครับเนาะอยู่วัดป่าโนนจำปาโอ้เขาก็งามครับพี่น้อง ครับ ครับแต่ก่อนครับแม่ครู่เพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างครับศาลาหลังอยู่นี่ครับก็เป็นปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับที่ได้ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างมา
ค่ะก็รอจักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ แม่ครูก็สิพาไปจุดธูปเนาะค่ะ
ครับ ครับแม่ครู่จะว่าไปจุดธูปขอโชคขอพรจากปู่สมด้วยล่ะแตงโม
ค่ะรอแม่ครูทำธุระเสร็จก่อนเนาะค่ะ
ครับ ครับก็ขอให้แม่ครู่เพิ่นทำธุระ
ถวายค่ะ
ของเพิ่นเสร็จเรียบร้อยเนาะครับเนาะเดี๋ยวแม่ครู่เพิ่นก็จะไปจุดธูปครับขอโชคขอพรครับ ขอโชคขอหมานเพื่อ FC ทุกผู้ทุกคนครับหลังจากเสร็จนี้แล้วแอดยิมก็จะไปวัดป่าโนนจำปาโอ้วัด ดอนปู่ตานะครับเนาะดอนปู่ตา
ตอนปู่ตาค่ะ ตอนนี้อยู่วัดป่าโนนจำปาค่ะยิ้มกับลงหน้าลงหลังเนาะค่ะ
รองเท้าไปถวาย ครับเอารองเท้าไปถวายนะครับเนาะปู่ตาเฮาครับก็รอ
ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะ เพราะว่าปู่ให้ค่าน้ำมันยิ้มค่ะ เพื่อเนาะค่ะ ให้ค่าน้ำมันยิ้มก็คือ6294นี่แหละค่ะ
ครับ ครับลงท้ายด้วย94บ่แตงโม
ค่ะ
เดี๋ยวมัน
294ค่ะ
294 อ๋อลงท้ายด้วย294
ค่ะ 6294ค่ะยิ้มจำได้แล้วค่ะ
แม่ครู่เฮาบ่ได้ย่างมาต้นกระขอนแม่ตะเคียนเนาะครับ โอ้แม่ครูหลายๆเด้อแม่ครูมัน
ค่ะ
ผู้หลายอันบ่
มาแล้ว
ค่ะเมื่อกี้ มาเป็นให้ว่าเป็นฝูงก็ได้เนาะค่ะตะกี้หนึ่งเนาะค่ะกสิไปแล้วค่ะสงสัย
อืม
ค่ะเพิ่นรับรู้เนาะค่ะ
จ้าเดี๋ยว
หลายครับเนี่ยตูนบนใหญ่ๆครับแม่ครู
รอเสือแล้ว ปู่เอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อลูกหลานมาทำบุญ
เสื้อเหรอ เสื้อ
มื้อนี้มาขอพร จากสถานที่ที่นำ มาขอโชคขอลาภเพื่อ FC
เสื้อมาหมดเท่าไหร่ล่ะ เสื้อมีอีกผืนหนึ่งนะสองผืน อ่ะเอาตัวผืนหนึ่งไป
ครับลงไวๆมาแล้วครับพี่น้อง
ยีลมๆมาแล้วเด้บาดนี้ว่าหัน
ครับลมๆมาแล้วมื้อนึงฮ้อนๆเย็นเลยครับ
เย็นแล้วเย็นแล้วบาด
ออก79กับ018
อะไร
ห้างสิง
ห้างสิงค่ะ
18ออกที่กูบอกเมื่อกี้
โอ้ห่างเสีย
018ปูสามตัวเลย
สามตัว
ป้า
แล้วบอกเมื่อกี้นี่ก่อนออกมา
ด
กับ97
ได้เหมือน
ได้ไหม
ป้าได้เหมือน
สามตัวซื้อบ่แม่น
โอ้โหนี่ตัวปูให้โชคแล้วตัว
เอ อมาอีกแล้ว
มาปูยาเพิ่นก็ให้โชคแล้ว เดี๋ยวจุดธูปคารวะเด้อแม่ตะเคียนลูกหลานมา นี่ล่ะมาเอาสังฆทานมาถวายทางวัด ป่าโนนจำปา
ใช่
นี่แหละจุดผีมาทางผีก่อน ฟันมาผี
น้ำ
น้ำสาม
คือตัว
น้ำสองสามขวดก็ได้
เดี๋ยวเป็นหยังนะลูก
โอ้ไม่เป็นไร
เออ
นั่นละ
อย่าเฝ้าร่วมอย่าเฝ้าร่วมให้รับรู้แล้ว
มีความต้องเจาะดี
รับรู้แล้วย่าแม่รับรู้แล้ววันนี้ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเด้อแม่ย่าแม่เด้อลูกหลานก็สิไปกราบ
สามหลัก
จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นแล้วเฮาจังไป
ยังมาสาม
ปู่โสมย่าสอนเนาะ
ยังมาสอง
ครับผม
เอามาเนาะ
หนู
สาม เรียนตาไว้ ตัวนี้มันจะต้นคือสอง
มาดูเลขธูปนะครับ จะดูตัวใดที่เรา FC ครับ
ธูปอ๋อที่เฮาไปจุดทำคุณก็ได้
จ้าเฮาไป
จุดน้ำยาก็ได้เนาะปู่โสมย่าสอนก็ได้
สาธุ
สาธุไม่ได้ก็ได้ อันนี้ ว่าเป็นเสียงเอียกหัว
มาแล้วจะวางสิ
ครับก็เป็นบรรยากาศอยู่วัดป่าโนนจำปานะครับเนาะแม่ครูก็มาจุดธูปจุดเทียนครับคารวะเจ้าแม่ตะเคียนครับ
มันล่มเนาะบัดนี้ล่มเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซ่องพาอนุญาตบาทข้าม
ร่วมดูวิวมาแล้วพี่น้อง
เดินลูกหลานมากราบคารวะมาขอสู่ขอลาภขอสู่ขอมาจากสถานที่นำให้ FC ได้ร่วมบุญไปนำกัน ให้ทางวัดทางว่าเพิ่น ได้พาลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างเด้อเอาเบิ่งนำอันแม่ตะเคียนนำเดี๋ยวแม่ครูสิไปจุดธูปอยู่ นำปู่ย่าเนาะ ค่ะ ลูกหลานได้เบิ่งให้คารวะเพิ่นก่อนไปเฮาย้ายไปพุ่น
ครับ
ลมแห้งเลย
ครับแม่ครูจะพาไปหาปู่สมญาสอนไปจุดธูปคารวะปู่สมญาสอนแล้วก็ปู่ศรีสุโธนะครับเด้ออยู่ด้านข้างในครับก็ติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องครับ
โอ้คือ107ออก018
ตามข้าย่างไปพุ่นบ่
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอให้ FC ทุกๆท่านครับทุกๆคนมาลำดับเรื่อยๆครับ
ใช่เสียง ตามลืมบ่ เนี่ย
เอาคาถามาก่อน
เนี่ยเคยมีป่ะ มันจะไม่ใช่มัน มา
คำหมาคำพูเนาะ
ผู้คนก็มา
นี่คำหมาคำพู
แม่
ปู่สมญาสอนครับเนาะแต่ง
สา ธุเด้อปู่ย่าเอ้ยคำหมาคำพูก็มา
ญาสอนพร้อมครับ
ลูกหลานมาให้แล้วธูปเก้าดอก
พี่น้องที่ทุกท่านครับเด้อใจ เนาะมาติดตามชมความมันรับชม ใจให้ทางช่องครับ
บ้านเลขที่หอ
บอกไปแล้วค่ะ
เท่าใดก็
หาหนึ่ง
514แม่นบ่
ค่ะ
514
มาติดตามจิตภาวนาไปช่วยกันนำกันนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บารมี มาก ขอให้โชคๆมันๆไปนำกันนะครับเนาะ 16 ตุลาคม 2565
สาธุเด้อปู่โสมย่าสอนมื้อนี้ลูกหลานมาทำบุญมาแต่งสังฆทานถวายทางวัดวาอารามให้ ถึงขอส่วนโชคลาภให้ลูกให้หลานพร้อมมื้อนี้ก็ ขอคารวะปู่ย่าแล้วก็เทิงคำหมากคำพลูเทิงน้ำแล้วก็ให้ปู่ให้ย่ารับแล้วก็ให้รับรู้ว่าลูกหลาน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็มาขอพรขอโชคขอลาภเลขสามตัวสองตัวก็ได้ให้ลูกหลานได้ เพื่อสิได้สร้างทางพุทธศาสนาต่อเด้อปู่ย่าเด้อขอปัจจุปัจจัยดลบันดาล ขอคารวะ เข้าไปจุดธูปทางนั้น
ค่ะ
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ให้พรให้ลูกให้หลานเด้อให้เจริญก้าวหน้าเด้อปู่ย่าเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ไปเฮาไปพุ่น
ครับก็คือว่าจะไปจุดธูปเสี่ยงทายอยู่
จ้ะ
น้ำปูศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
หลานไปจุดธูปก็ให้เข้าเต็มๆเด้อปู่เอ้ยลูกหลานก็สิได้มา
ครับก็ติดตามไปพร้อม ทางช่องหรือว่าหน้าที่การเงินเนาะครับเนาะ
บูรณะ
มันไปเจียเลย ผมบ่ตกลงว่าบ่ตก
ครับเกิดอภินิหารในทุกอย่างครับอยู่วัดป่าโนนจำปาเนี่ยครับพี่น้อง ครับ แดดอยู่ดีๆก็ตกครับ
เดี๋ยวอยู่ดีกับตัวฝนเนาะค่ะฝนโปรยมากเลย
ครับผม ก็สงสัยสิดีใจแล้วครับน้ำตาจากปู่จากย่าเห็นแม่ครู่มาดีใจหลายเพราะว่าบ่ได้มาโดนแล้วครับเพราะว่าทางแม่ครู่เพิ่นก็ภารกิจหลายอย่างครับ สร้างหลายที่หลายหม่องเนาะครับเนาะครับผม ก็อยากให้ลูกให้หลานมาดูๆก็ต้องให้โชคให้หลานลูกหลานแล้วบัดนี้
ให้โชคให้ล้านลูกหลาน
สัมมา
แม่น้อย
โตยาสีปทุมมาพร้อมทั้งพระพุทธโลกบาลพวกทางมือนี้ลูกหลานขอ
แม่น้อย
ให้ปู่นี่ล่ะช่วยเสริมบารมีให้ได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปลูกขออธิษฐานเสี่ยงทายจุดธูป บุญนี้ คำเดียวนี้สิให้ปู่ย่าเพิ่มประตูคุณเด้อบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ขาว
ตั้งจิตภาวนาไปนำกันนะครับ
เออ
ว่าจะได้ตัวใดนะครับพี่น้อง
ขอให้แล้วนะ
ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ
ปูหยิบมันถือเด้อเสียเด้อปูสิหยิบถือให้นิมนต์นิมนต์นิมนต์ ให้นิมนต์ปูหยิบให้กัน หยิบให้ถือเด้อปูเด้อ อืม อันนี้นะปูเนาะ แม่นเด้อสามตัวตรงๆสามตัวตรงเด้อปูเด้อลูกหลานขอ สู่ขอลาภขอเสียงไทายใส่ถูกนี่ล่ะ
ฝ่าขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์เลยพี่น้อง
เออบางหันแดดแจ่มเนาะโอ
ครับบางหนึ่งเดียวครับ
้ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อปู่ย่า ตายายเจ้าที่เจ้าทางร่วมพลังเป็นหนึ่งเดียวให้ลูกให้หลาน ได้เฮ็ดได้สร้างต่อมันหลายหม่องหลายที่ ลูกหลานก็อยากได้ซอยหมู่ซุหม่อง จุดธูปเสี่ยงทายก็ให้ FC ได้ ให้ได้คือจั่ง วังหัน นิมนต์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยบารมีปู่ตาปู่ชีวขาวปู่บุญชุ่ม ปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่อง ให้บังเกิดขึ้นให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างใส่วันที่16นี้เด้อปู่เด้อ ใส่วันที่16นี่ล่ะ ให้เป๊ะๆเลยลูกหลานรอลุ้นทั่วประเทศเด้อปู่เด้อ อย่าปิดอย่าบังลูกหลาน ด้วยแรงบุญแรง ศรัทธาที่ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้าง ขุดน้ำบ่อก่อศาลาได้สร้างต่อสร้างท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยก็ เพิ่นขอสร้างท้าวกุเวรพร้อมกับศาลา กำลังสร้างที่วัดป่าบ้านเมือดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล ปู่โสมยาสอนปู่ พญานาคทุกพระองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชทุกหมู่เหล่าปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาล ให้เลขธูปเล่มนี้ให้ออกสามตัวตรงเป๊ะเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ลูกหลานรอลุ้นเด้อบัดนี้เด้อ
ครับแม่ครู่ก็ได้จุดธูปเสียงทายครับเสือ
จังได๋เพิ่นก็สิเขียนให้
FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อกระตังจุด
ขอแต่ FC ให้ได้เด้อวันที่16นี่
ครับวันที่ 16 ตุลาคมพ.ศ.
ค่ะ
2565เนาะครับเนาะ ครับ เอาเขียนคือ แม่ครู่ไปจุดอยู่ดอนปูตา ครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับดอนปู
เหลือ
ทองนโม
เออกลุ่มป่ากลุ่มฝนมา
แต่งขันหาทองนโมสามจบว่าซั่นปูบอกยิ้ม
ขอเลขบัญชีหน่อยครับผมจะโอนไปให้ ครับครับได้ครับ ใช่หลังคาเขียวบ้านหลังคาเขียว ถ้าไม่มีใครอยู่วางตรงนั้นเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมโอนเงินเข้าไปแค่นั้นเองไม่มีปัญหา ขอหมายเลขบัญชีครับ 083
ไม่ไหวคลิปแล้วบอก
ครับก็มารอลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะว่าตัวเลข
745
สามอีหลี
ของ
5523 ครับ
เลขธูป
ครับแล้วก็โอนไปพร้อมเพย์
เสี่ยงทายที่แม่ครูจุดให้ลูก
ลุ้นเด้อ
นะครับจำนวน
ให้หลาน
เพิ่นลุ้นนะ
เงินครับ
ครับจะได้ตัวใดเนาะครับเนาะก็ติดตามไปพร้อมกับแอดยิม
ถ้ามีกระดาษทิชชู่บ่
164 บาท
ครับ
ชื่ออะไรครับ วิชัย โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะโอนไปแล้วผมจะโทรกลับไปหาอีกทีนะครับ
สามกับมาครับพี่น้องเด้อสามมาก่อน
หารอลุ้นนำกัน
นะ
ได้
โมสามจบมาก่อนเด้
โอเคครับผมขอบคุณครับ
นะครับเราเป็นเลขธูปนะครับเช็คไว้พี่น้อง FC ครับมือนี้นะครับเนาะ ที่วัดโนนจำปาครับ
ครับมาลุ้นเลขธูป เสียงไทายที่
อย่าเพิ่งถ่ายอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่าไปกลับกลับตัวเลย
ปู่ตาจับให้ นะครับเนาะ
เออเดี๋ยวให้เสร็จก่อน แล้วก็กลับเลย
เห็นสามแล้วแมันบ่
ครับสามมาแล้วครับแม่ครู
แม่ ให้ครบแล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้นะอย่าปล่อยนะ พอในรูปสิ่งที่แล้วปล่อย มันก็จะหยุด กดค้างมันจะวิ่งนะ
กดค้างเฉยๆ
ใช่ใช่
ครับก็มาลุ้นตั้งจิตภาวนาไปนำกันนะครับเด้อว่าปู่ศรีสุโธย่า
สามมาตัวเลขพี่น้อง
ศรีปทุมมาหรือว่าปู่โสมกับย่าสอนครับจะดลบันดาลให้ลูกหลานเขียนตัวเลข
บันดาลเด้อปู่ย่า
ครับ ให้ลูกหลานตัวใดครับ
ลูกหลานได้สามตัวตรง
ครับมื้อนี้ตัวเลขอย่างสวยงามเลยครับมื้อนี้
รุ่นเลขกัน
จับไปเอี้ยจับไป
ครับก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะครับเห็นมาสองตัวชัดๆเราก็คือ3กับ1ครับพี่น้อง3มาก่อน1มาที่หลัง ครับจะว่าเป็นตัวเลขที่แม่ครู่เพิ่นจุดเมื่อคืนอยู่หอปู่ตาเลยครับเด้อ แม่ครู่จุดเมื่อคืนในตัวใดก็แตงโม
316ค่ะ
316
313
6
316
316ค่ะ
สามมันออก
สำนึกเลขมันออกแค่ไหน313
ตัวที่316ต้องออก313
แล้วบอกเขาด้วยว่า
ครับกับบรรยากาศนะครับเนาะอยู่ วัดป่าโนนจำปาครับพี่น้องบรรยากาศจากแดดๆครับก็มาเป็นฟ้าครึ้มเลยสงสัยปูยันลูกยันหลานฮ้อนเอาเพราะว่าฟืนไฟก็บ่มี ครับ
ช่วยเตรียมตัวแล้วบอก
เพลงมาสักรอบไปหมดเลย
มาแล้วครับขี่รถมาครับเพิ่นตัดหญ้า
ครับ ตัวเลขถูกด้วยครับเนี่ย
ได้บอกเจ๊วันนำเลยมาซั่น
3กับ1มาแล้วครับผม
เขาเห็นรถ
อันขี่รถมาแม่นรถเพิ่นตัดหญ้า
6241
ครับ ได้เด่นใส่รถ
ตรงกับอันหอปู่โสมยาสอนเนาะ514เนาะ
ครับ
แล้วก็
989เมื่อกี้ได้98
แล้วปู่ให้วันละไหนให้เล่นฮอดหมดมื้อหมดเว็น 18เล่นหมดมื้อเว้นออก018นะคะเนาะเมื่อกี้
ครับ 989เมื่อกี้
98 97 97 ค่ะ
ครับก็รอรุ่นอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ออก98เมื่อกี้
ตอนไหนค่ะ
กับ86
อ๋อ
วีครับผม
อ๋อ
ห้างวี
โอ้วันที่13
โอ้วันที่13เนาะค่ะเนาะอยู่หอปู่แล้วจุดธูปได้31
คันที่ มื้อสำคัญ
จุด
อืม
จุดตรงใดก็ได้แต่31แม่นบ่เจวัน
แม่นตรงงวดต้องหันซื้อหลายเด้พศวันขึ้นวันที่วันเกิดวันเนาะ
ครับอ่ะแม่ครู่สิกลับบ้านแล้วพี่น้องคือแดดคือขึ้นบ้าน
แล้วก็ขึ้นล้านใหม่
13น่าจะสาธิตวันที่9ค่อยมีแกนเทน9 พฤศจิ
<laughs> 31ตัวที่3เป็นตัวใดพี่น้อง FC ครับผมรอชมกัน
ครับก็มารอรุ่นไปพร้อมๆกัน
ปู่กำลังพิจารณาอยู่เนาะค่ะเนาะว่าสิ
ว่าอย่าว่าเด้อ6เด้อ
อันหกกับตัวเดียวกันก็ไม่คู่จุดอยู่หอเนาะค่ะเนาะ
ก็เกิดปาฏิหาริย์ทันทีแหละเจวัน
ครับ
แม่นบ่ไอ้เยี่ยม
ครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทันทีเลยครับ
หัวคือ6นี่แหม
ก็บ่แน่แท้เลขรถไอ้ยิ้มก็มี16เลขรถเสี่ยเอกก็มี16เนาะไอ้ยิ้มเนาะ
ครับ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นแน่นอนกันมาจุดอยู่ไสก็ได้ตัวเลขตัวเดียวกัน
เลขรถคันนั้นปู่นี่ คันขาว
ครับ
เอาอีหลีได้หลายยิ้มคือ
หัวคือ 6นี่มัน
บ่เขาว่าคือ8
ใช่ครับ
บ่6กับ8เลย
โอ๊ย
ตัวนี้อาจจะเป็นเก้าด้วยครับเด้อเป็นเก้า
มี6 มี8 มี6มี 8มี9
ครับเป็นเก้าครับพี่น้อง
อันมีหัวนี่มี6มี8มี9มี0
ครับ
<laughs> นี่แหละ เดี๋ยวเราลุ้น
อ่า
ต้องหารุ่นเองค่ะ แต่ว่าโค้งๆได้เสียเอกคือ 6
อืม
ครับ
อืม
โอ้แม่นอีหลี ตัวเดียวกันกับอยู่หอ
อืม
เป๊ะเลย
ไอ้ยิ้มเอ้ย6อีหลี
ค่ะ
ครับ
ค่ะเนี่ย
อ่า
โอ้316เงินว่าแล้ว
ตัวเดียวกัน
สาธุสาธุพี่น้อง FC ครับผม
สาธุไอ้ยิ้มเอ้ยคือว่า
ครับก็รอลุ้นให้มันชัดเจนเนาะครับเนาะ
คุณน่ะแม่นค่ะ
ตรงเป๊ะเลย 316 6
6เนาะครับเนาะ
แม่น
คักคัก
316
ครับ
316
ตัวเก่าแหม
แล้วจุดอยู่หอก็ได้316เพื่อน
อืม
เอาเดี๋ยว
ตรงกับเลขรถ
เลขรถแล้วค่ะเจ๊
ครับเลขธูปวัดป่าโนนจำปา
316พี่น้อง
ค่ะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยแม่นบ่เสี่ยเอก
ครับผม
อย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกันเด้อค่ะ
ค่ะ
เจ๊แตงโม
3กับ8ก็พิจารณา
ครับพี่น้องเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกแล้วครับจุดอยู่ไสแม่พูดจุดอยู่ไสครับ
ค่ะ เอาก็กันไว้แน่ค่ะ
ก็ได้แต่316เป็นเลขอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยพี่น้อง
เพิ่นบ่อยากให้หลายตัวเนาะเยี่ยม
ครับมาอยู่วัดป่าโนนจำปาครับก็ยังเป็นตัวเลขตัวเดียวกันครับอ่ะเกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วครับ
6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ
ครับ316ครับ
ดู นี่ครับกันอ๋อ
อันนี้มันสูง
ปูยา
ว่าแล้วสามมาสามมา
มาหนังสีนะครับ
ครับ3มา
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อใส่ด้วยครับ
เอา 316ชัดเจนเลยครับ
ช็อตเด็ดๆนะครับตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้อง FC ที่รับชมรับฟัง
3ก็มา6ก็มา5ก็มา
ครับ อย่างสวยงามเลยครับ ตัวเลขตัวเดียวกันปาฏิหาริย์คือว่าแอดยิมบาเลยเนาะพี่น้องเนาะครับเกิดปาฏิหาริย์นี้
จังก่อนโหย้อนอ่อนกายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายอยู่พระธรรมถวายให้ผู้ฟังถึงก่อน
ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งช่องแตงโมแล้วแตงโมขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโม ก็ สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปก่อนจั่งไปเจอกันอยู่ดอนปู่ตาเนาะค่ะ เพราะว่าแตงโมกับยิ้ม ก็สิได้มอบหมายให้ไปเอารองเท้าไปไว้ดอนปู่ตาเนาะค่ะ เพราะว่า มื้อนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ แตงโมให้โชคๆมั่นๆสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ